อันนี้อู้อู้ปั่นจักรยานโอเค ตื่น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  fuck you man fuck you man fuck you man ตื่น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  ตื่นตื่นตื่นนี่นี่ไงนี่ปั่นดีๆปั่นดีๆปั่นดีๆ ปั่นดีๆปั่นดีๆนี่ยัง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  นี่ยังยังยัง ปึ๊บปึ๊บ โอเค looking แล้วกูหลบแบบดิจิตอลอ่ะ โอเคโดดโดดเข้าไปโดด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  ยำกับหม่อมยำกับหม่อมอย่าอย่าอย่า แล้วยำกับหม่อมไปนี่ แล้วยำกับปู ปู โอเคอ้าว perfect shot เฮีย นี่ไงเดี๋ยว โดดแล้วโดดแล้วโดดได้ ว้าวปู ปูปูปู ปู เป็นเหี้ยเลยเนี่ย bro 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 โอเคโอ้โห อะบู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 วงกี้ไฮ ป่า บูบูบูปั๊บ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  โอ้ let's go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  นี่ไง โอ้โอ้ โอ้ อืมอ่าบูม อ่ะบูมกิน อ่ะบูมกิฮะ Damn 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 yes let's go โอ้โอ้ไอ้นี่น่าจะยากน่าจะยากนะยากก็ยากน่าจะยาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงเป็นไงเฮ้ยปุ๊บ ปึ๊บ อืมอืมยังยัง ปึ๊บโอ้ อันนี้น่าจะ easy อันนี้น่าจะ easy ไม่ easy แล้วไม่ easy แล้วกูสอนกันพูดกูสอนกันพูดไม่ easy ไม่ easy อืม ปึ๊บ เอ้ยไอ้ว่าไอ้ไอ้เบ้ เฮ้ยเพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า ไม่อยากนี่หว่า ไปเนี่ยวิ่งไปปึ๊บปึ๊บ ไปวิ่งไป อืมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยวิ่ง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 แดมแดมแดม แดมแดมลงมาดิแดม จี จีจี จี บินบินโอ้ โอ้ no โอ้ no ไอโอ้ โอ้โอ้ยยังไงว้าวไอ้วิ่งไล ไอ้วิ่ง โอ้โอ้โอ้ โอเค let's go baby let's go let's go นี่ไง น้ำแดง เฮ็ดหยังสูแล้ว โอ้ย อืมเอาเอาเอาทะลุเอา เอา เอาทำไมทะลุได้อ่ะอืม อืม อืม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  อืม มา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  Let's go let's go mama มาฮ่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 า
ไม่ได้แดก
มามามา มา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  มามามา ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด ปึ๊บปึ๊บปิ๊ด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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้โอ้ ปิ๊ดอ่ะฮะ ปิ๊ดโอ้โอ้ อืม อืม Sorry man sorry bro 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 ปึ๊บโอเคโอเค โอเคโอเคเตอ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  เตอเตอเตอบ้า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 ดู บ้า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 ดูดูบ้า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 ดู บ้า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 ดู บ้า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 ดู โอเคโอเค บ้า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 ดู บ้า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 ดู บ้าอุ้ยโอ้ เกมนี้จริง ใช่ใช่ใช่ วิ่งวิ่งว่าย เอโซนไซ ปั๊บปีอ่ะอ่าฮะ อันนี้วิ่งไซปึ๊บวิ่งไว้อ่ะ ซิงนี่ไง นี่ไงไอ้นี่ก็ไม่มีผลกูก็ไม่ได้กลัวปีนไซ ไปอ้าว ไม่เท่เลยเฮีย ปีนไซ ปีนไซ ปีนไซปีนไซ thank you bro thank you bro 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 ปีนซ้ายอ่ะ and wing right อ่ะ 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 เป็นซิง right โอเคโอเคโอเค แรงกันอีกแรงก็วู้ วู้เอ็นบอยไง ปุ้มปุ้มปุ้มแล้วโอ้โอ้โอ้แหลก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 ไอสัตว์แหลกแหลกโอ้ยโอ้โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยโอ้ย ปุ้มปุ้มหินหายโอ้โห โอ้โหโอเคโอเคอืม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  อืม ไอ้ทำไม เอ้า เฮ้ยไปขำเขาอีก โอ้ย แป๊ะแป๊ะแป๊ะไปดูกิน อือ ปึ๊บ โดดหยองไปก่อนไอ้เหี้ยโดดหยองไปก่อนโดดหยองไป อันนี้ไม่โดดเลย โอเคกูไปสุ่มไอ้เหี้ยนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไปสุ่มกาชาก่อน ถ้ากูได้ตัวดีกูเลิกเล่นเกมนี้ได้สัตว์ กูว่าแล้วเกม ถ้ากูได้ตัวดีกูเริ่มเล่นแบบนี้ได้สัตว์ กูจะไปชีวิต โอเคเกลือไอสัตว์เล่นต่อ โอ้ย fuck yes go bro โอ้ yes go yes sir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  อ่าฮะ yes sir yes sir no yes อืม อืมอ๋ออ๋อไม่ใช่อ๋อก็คือเรื่องอะไร อ๋ออ๋อเป็นสัตว์เอ้ยกูเป็นไงล่ะ อ่าฮะ beat my shit bro beat my shit อ่าฮะอ่าฮะไม่ใช่มาจะชื่อ เฮ้ย นี่ไง let's go bro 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 นี่ไงนี่ไงเครื่องติดไงไอ้เหี้ยแล้วเครื่องติดโอ้โห ไม่ ไอ้เหี้ยเอาฮาไปไหน มามาเซ Talking to the moon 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 Got in a window again Talking to the moon moon กูแหลกไอสัตว์โอ้ยอันนี้แหลกอันนี้แหลกเอ้ยแต่รอด โอ้ซิงซิง อือหืออือหืออือหือ อือหืออ่ะฮะ อ่ะฮะโอ้โอ้โอ้ shit let's spend bro perfect shot อะ perfect shot อะอ่ะ ไอโอ้ไอ้วิ่งเลยโอ้โอ้ไอ้ไป โอ้ไอ้วิ่งนะไว้โอ้ไอ้นั่นชิน perfect shot อะ perfect shot อะ perfect shot perfect shot อะโอ้โอ้ you have level up yes go bro let's go โอเคโอเคตั้งใจแล้วตั้งใจแล้ว โอ้โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ดีดีไงไอ้เงี้ยหลบข้ามกำหม่อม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 ไปดี เอ็นริงนะจ๊ะอ่า คนที่หล่อขนาดนี้เป็นก็ของคุณนะโอ้ย ที่ไม่ได้ฟัง โดมีดีบีบี ที่บีได้ฟัง ที่บีได้ฟังที่บีได้ฟัง เนี่ย อ่ะโว้ โว้ perfect shot bro โอ้โห โอ้โอ้อย่าแลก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 คอมกูใกล้จะตายแล้วไอ้เหี้ย อย่าตายอย่าตายอย่าเพิ่งตายตอนนี้โอ้โอ้ปันปัง ปึ๊บโอ้โอ้โห โอ้โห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 โอ้นี่ไงเก้าแปดเก้าแปดโอ้ โอ้กูกินด่านนี้เอ้าแต่ไงแต่ไงแต่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห สลาแมนเดอร์เป็นไงล่ะสลาแมนเดอร์ฮ่า ฮ่า ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยกูลืมลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย ลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ กูลืมเช็คมีปุ่มปิดเพลงไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ปุ่มปิดเพลงเหรอเอ้าไอ้เหี้ยปิดปิดปิดแม่งหมดปิดแม่งหมด